สวัสดีครับร้านกรนะครับ กระเป๋าสะพายข้างครับมาใหม่นะครับ สีดำกับสีกรมนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้า เหมือนไอตัวรุ่นคาดอกที่ขายดีๆนะมันจะเป็นผ้าแบบ กึ่งผ้ากระสอบอะครับ ตัวนี้จะเป็นสกรีนนะครับ จะเป็นตัวสกรีนนูนยางนะครับ อันนี้สีดำนะครับ อันนี้สีกรม มันจะเป็นผ้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมบอกขนาดก่อนนะครับ ขนาดนะครับ กว้างนะครับ กว้าง 6 นิ้วครับ สูงนะครับสูง8 นิ้วครับ สูง8 นิ้วนะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ 3.5 นิ้วนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องแรกโล่งๆนะครับ ช่องใหญ่นะครับ ช่องใหญ่จะมีช่องเล็กอยู่ข้างในนะครับแต่ไม่มีซิปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือข้างในมี2ช่องนะครับไม่มีซิป กันน้ำไม่ได้นะครับ กันน้ำไม่ได้ครับ ตรงซิปจะเป็น ตัวพลาสติก พร้อมโลโก้นะครับ
สาวอ่ะ
สายปรับได้ยาวอยู่นะครับ ผมสูง150ครับ
เงียบนี่ก็ไม่รู้คนเงียบเงียบ
ราคานะครับ ราคา890 บาทนะครับ สายหนาอยู่นะครับ ฝากด้วยนะครับร้านกรนะครับ สวัสดีครับ